Mari-P Channel
เธอคนเหงากับเขาทั้ง7ตอนที่12เพื่อการเรียนรู้ พวกมึงเอาลูกกูไปซ่อนไว้ที่ไหนขึ้นมาดีๆหรือจะให้กลัวทหารมาค้น ท่านนายพลมาตามหาลูกชายที่หายไปจากบ้าน2 อาทิตย์แล้ว แล้วบ้านป่ายก็คือที่เดียวที่เขาคิดได้ มาถึงบ้านของผมแล้วไม่ให้เกียรติกันแบบนี้ระวังจะไม่มีชีวิตออกไปนะครับ ไปชิงเหอผู้เป็นประมุขของบ้านมองการกระทำที่หยาบคายของคนที่เรียกตัวเองว่าชายชาติทหาร ก็เกิดถอนหายใจออกมา เอาลูกชายผมคืนมา ท่านนายพลตบลงบนโต๊ะเพื่อบันดาลโทสะที่ถูกเพิกเฉยต่อสิ่งที่เขานั้นร้องขอ ผมเอาไปเองท่านนายพลคนที่บ้านผมไม่เกี่ยวเนื่องจากนายลิกกี้ไม่ได้รับการอบรมสั่งสอนที่ดีตบน้องผมจนต้องหยอดน้ำข้าวต้มไปหลายวันแล้วตัวผมนั้นก็มีงานที่จะต้องทำผมเลยต้องเอาตัวมันมาเก็บเอาไว้เพื่อให้ช่วงเวลาที่ผมไม่อยู่ลิกกี้จะไม่ไปทำร้ายน้องสาวผมเพื่อเป็นการแก้แค้น การกระทำของผมนั้นหาได้มีผู้ใหญ่คนใดชี้นำ แต่ถ้าน้องของผมเจ็บตัวอีกพวกเราจะไม่ยอมแน่ๆ ฟ่งเทียนที่อยู่ในสถานการณ์ยอมรับออกมาแบบแมนๆว่าเขาเป็นคนเอาไป ไอ้เด็กเมื่อวานซืนน้องมึงมันดีเลิศมาจากไหนเอาลูกชายกูคืนมา ท่านนายพลยังคงเค้นคำรามเสียงจนคนเป็นปู่ทนไม่ไหวต้องออกตัวแทน น้อยน้อยน้อยไอ้เด็กเมื่อวานซืนที่คุณเรียก คือคนที่จะมานั่งที่ของผม ผมจะคืนลูกชายคุณให้ แต่ถ้าหลานสาวผมเจ็บตัวแม้แต่น้อย ลืมนามสกุลตัวเองได้เลย ถ้าคิดว่าผมขู่ก็ลองดูผมมีอำนาจมากพอจะพักราชการคุณได้ ผมทำเป็นไม่รู้ไม่เห็นเพราะคุณบอกว่าจะมาขอโทษด้วยตัวเองแต่นี่ยังไม่รู้ถึงความผิดของลูกชายตัวเอง ผมว่าเราคงญาติดีด้วยไม่ได้ ฟ่งเทียนไปเอาไอ้ลิกกี้อะไรมาคืนพ่อเขาได้แล้วลูก ครับอากง หลายวันต่อมาด้านพิงพิง ตอนนี้ห้องของพีทเป็นแหล่งซ่องสุมใหม่ของเราเมื่อไม่มีเรียนอลิสมีกุญแจสำรองเรียบร้อยแลกกับการช่วยออกค่าห้องครึ่งหนึ่งในยามที่พีทมีเรียน เราก็จะเข้าห้องได้ที่นี่เป็นเหมือนสวรรค์ของเราเพราะมันเป็นหอพักที่อยู่ในมหาลัยสะดวกสำหรับเราทุกทางที่สำคัญมีแอร์มันดีมากสำหรับหน้าร้อนแบบนี้ ช่วงนี้ฉันไม่เห็นเฮียฟงของแกเลยเขาไปไหนเนี่ยอลิสถามถึงเฮียฟงที่ช่วงนี้หายหน้าหายตาไม่หายได้ยังไงเขาต้องทำงานทำไมฉันถึงแอบรู้สึกเหงานะ เข้าบริษัทอะช่วงนี้เฮียฟ่งฟิตน่าดูเลย เขาบอกว่าอากงให้พิสูจน์ตัวเองว่าคู่ควร แต่ยังว่านะ ไม่ใช่แค่เฮียฟ่งเฮียหลิวก็เหมือนกัน รวมถึงตัวฉันเอง ฉันเป็นลูกสาวคนเดียวของท่านใคร เต่าดำแห่งไปกุ๊บนะ สักวันฉันก็ต้องรับตาเต่าดำและมีผู้ติดตาม <laughs> มันเป็นทางที่เด็กบ้านไปต้องเดินน่ะ ฉันพูดให้อลิสฟัง ซึ่งเธอก็ดูเหมือนจะเข้าใจ แล้วไอ้ตาเต่าดำเนี่ยมันเป็นยังไงอะ ก็เป็นรอยสักรูปเต่าดำเต็มกลางหลังเลย คิดคิดไปตัวฉันเองพร้อมตอนไหนนะ เหมาะสมที่จะได้รับมันจริงๆเหรอ สัญลักษณ์ที่ไม่เคยส่งต่อผ่านผู้หญิง แล้วถ้าฉันทำไม่ได้ล่ะ แก ฉันเจอการ์ตูนโป๊ว่ะ อลิสขนเอาการ์ตูนโป๊มากมาย มาวางลงต่อหน้าฉัน มันก็ไม่ใช่แบบว่าชายรักชายแต่อย่างใด ก็เป็นแบบชายหญิงปกติ ฉันกับอลิสหยิบหนังสือการ์ตูนมากมายขึ้นมาอ่าน ซึ่งเนื้อเรื่องมันก็ออกจะดูโอเวอร์ไปสักหน่อย แต่มันก็ไม่ได้แย่นะ พระเอกหล่อ ฉันพูดขึ้นมา เพราะคนวาดวาดพระเอกได้หล่อจริงๆ จริง หนังโป๊พระเอกไม่ได้หล่อใช่ไหม อุบาทอ้วนแก่ๆ มันก็ต้องพระเอกหล่อๆ น้ำมันถึงจะได้เดิน แบบพี่ชายแกไง อลิสหัวเราะออกมาเสียงดัง อะไรอ่ะ แบบนี้ก็ได้เหรอ มามองพี่ชายคนอื่นน่ะ สรุปแกจะเอาให้ได้เลยใช่ไหม พี่ชายฉันเนี่ย ชอบคนไหนจะให้ไปนั่งกินข้าวด้วยหนึ่งวัน ฉันพูดออกมาเล่นๆ แต่อลิสกลับตอบออกมาทันที เฮ้ยฉันชอบเฮียฟง คำตอบของอลิสทำเอาฉันสะอึกไปเลยทีเดียว เอาสิ ฉันตอบเสียงอ่อยๆ เพราะฉันเป็นแค่น้องสาว คนอื่นจะมองยังไงถ้าฉันห่วงพี่ชายเกินเหตุ จะไปห่วงอะไรได้ ฉันมันก็แค่น้องสาว ฉันพยายามตอกย้ำตัวเองว่ามันเป็นได้แค่นี้ เอ้าซึม ฉันน่ะดูออกว่าเขาน่ะชอบแก แกไม่เอา ฉันเอา แววตาที่มองแกมันชัดเจนแล้ว วันที่ฉันไปตามเขามาช่วยแกนะ เขาวิ่งแบบไม่คิดชีวิตเลย ถามจริงเหอะ แกกับพี่ชายแกนี่มันยังไง ฉันแอบเห็นช่วงนี้แกยิ้มน้อยยิ้มใหญ่บ่อยๆ ไม่ได้ยิ้มให้ฉันก็ต้องยิ้มให้ใครคนหนึ่งในพี่ชายแก ใช่ไหมแกสนิทกับเฮียฟงก็พอจะเดาได้ว่าเป็นเฮียฟงแน่ๆ อย่ามาคิดจะโกหกโคนวยหัวคันอย่างฉันได้นะ อลิสยื่นหน้าเข้ามาใกล้ฉันเพื่อคาดคั้นคำตอบ แบบว่า ฉันก็คิด สนิทกับเฮียทุกคน แม้เฮียฟงจะมากที่สุดก็เถอะนะ แต่เขาไม่ได้ชอบฉันหรอก มันก็แค่สนุกสนุกกันบ่อยกว่าคนอื่น แฟนแต่ละคนของเฮียฟงเนี่ย ดาวมหาลัยเลยนะ ฉันก็แค่น้องสาวนะ ฉันผลักหน้าของคนเป็นเพื่อนสาวออก ก่อนจะก้มหน้าก้มตาอ่านการ์ตูนต่อ อะไรอ่ะ แบบนั้นฉันก็เอาอย่ะ เอ้ยมันก็เรื่องของแกสิทำไมต้องเกลี้ยงถึงจะดีนะ ขนาดในการ์ตูนยังเรียบเนียนเลย ฉันเผลอสบถออกมาจนอลิสทำตาโตอุ๊ยอะไรแกหมายถึงจิบีเหรอ เรียบมากจิบีเด็กหรือไง จะให้เซ็กซี่ก็ต้องมีอ่อนๆเซ่ให้เราดูมีความเป็นสาวฉันมีพี่ๆที่ทำงานแบบนี้เยอะเยอะมากๆปัญหามันไม่ได้อยู่ที่ขนนะปัญหามันอยู่ที่ทักษะจะทำให้ฝ่ายตรงข้ามหลงมากกว่ามันอยู่ที่เฮียฟงของแกน่ะชอบแบบไหน ฉันไม่รู้เลยว่าเฮียฟงชอบแบบไหนอ่ะ ฉันจะไปรู้ได้ยังไงรู้ใจเฮียฟงได้ยังไงฉันก็แค่เด็กน้อยที่ได้ปลื้มกับสัมผัสที่เขามอบให้ทำไมฉันต้องมานั่งคิดมากกับจี้บีของตัวเองด้วยนะ อ่าฮะนี่ไงยอมรับออกมาแล้วว่าแกน่ะมีอะไรในกอไผ่จริงๆด้วยเฮ้ยยะ ประโยคของอลิสทำให้ฉันสะดุ้งโอ้ยไม่มีอลิสพยายามคาดคั้นด้วยการเอาหน้าเข้ามาใกล้ฉันเลยต้องเอนตัวหลบสายตาของเธอจนนอนราบลงไปกับพื้นอะไรของยายนี่เนี่ย เลิกเรียนหมอไปเป็นนักสืบไหมจับผิดเก่งจัง แล้วจะอยู่บนตัวฉันอีกนานไหมเนี่ย ฉันมองอลิสที่ยังนั่งทับอยู่บนตัวฉัน หรือเราจะเบี้ยนกันจะดีเหรอไม่ดีหรอกมั้ง ถึงขั้นไหน คำถามของอลิสที่อยู่ตรงหน้าทำให้ฉันต้องหันหนี อะไรขั้นไหนอะไม่มี กอดอลิสเริ่มเดาไปเรื่อย จูบ เธอก้มหน้ามาใกล้ฉันจนแทบจะชิดติดกันอยู่แล้ว มีอะไรกันโอ้ยบ้ายังไม่เคยมีอะไรกันสักหน่อยแล้วฉันก็จุ๊บพี่ชายทุกคนนะ ฉันรีบปฏิเสธเดี๋ยวจะเข้าใจผิดไปมากกว่านี้แล้วอลิสกลับประกบริมฝีปากของฉัน ก่อนจะป้อนจูบอย่างดูดดื่มจนฉันเนี่ยขนลุกเลยแต่มันกลับไม่มีความรู้สึกหัวใจเต้นตึกตักแบบที่จูบกับเฮียฟงเลย แต่ก็ดันไม่ได้รังเกียจนะอลิสถอนจูบออกจากปากของฉันแล้วหัวเราะออกมา ไอ้จูบโคตรห่วยเลยอะ คำวิจารณ์ที่ทำเอาฉันต้องเอามือลูบริมฝีปากของตัวเอง อะไรห่วยเหรอ ห่วย เฮ้ยเธอแค่ขยับปากตามฉัน แบบว่าระดับเด็กอนุบาลเลย โธ่ถังพยายามตั้งใจเรียนจากเฮียฟงแล้วนะแล้วแบบไหนที่มันเรียกว่าดีนะ ให้อลิสสอนดีไหมแต่ว่ามันจะดีเหรอเขาจะหาว่าฉันเบี้ยนไหมนะ แกต้องดูดล่างบ้างบนบ้าง เฮ้ย จะทำให้ดูนะ แต่ฉันไม่เบี้ยนมันขนลุก โอ้แต่เมื่อกี้ฉันก็ขนลุกนะ ฉันหัวเราะขึ้นมาพร้อมกับอลิสที่นั่งอยู่บนตัวฉัน แต่ฉันกลับไม่รู้สึกหนักเลยแฮะ เพิ่งจะรู้ว่าจูบมันมีหลายแบบ แบบที่ฉันทำมันห่วยมากเลยเหรอ เฮียฟงจะชอบหรือเปล่านะ เดี๋ยวลองกลับไปทำใหม่ดูก็แล้วกัน ปึ้ง กลับมาแล้วครับ สาวๆทำอะไรกันอยู่นะ เสียงเปิดประตูเข้ามาของเจ้าของห้องที่ตะลึงกับสิ่งที่เรากำลังทำกันอยู่ ตะลึงจนตัวแข็ง แล้วหันหลังเดินออกจากห้องไม่ต่างจากหุ่นยนต์ อลิสที่อยู่บนตัวฉัน ก็เลยรีบวิ่งเข้าไปลากคอพีทกลับมา นี่ไง ฉันได้ตัวอย่างแล้ว อลิสลากคอพีทมานั่งที่พื้น มีห่างจากฉันเท่าไหร่ แย่แล้วสิ เกรงใจจังเลย มาทำอะไรแปลกๆในห้องของคนอื่นซะแล้ว อะไรนะครับ จะแกล้งอะไรผมอีกล่ะ ถึงจะบอกว่าผมต่อสู้ไม่เก่ง แต่ผมไม่ได้โง่นะว่าพวกคุณคิดจะเล่นพิเรนกันอีกแล้ว พีทหันมาหลีตามองอลิสที่ชอบเล่นอะไรแปลกๆแต่ถามว่าอลิสสนใจไหม <laughs> ก็ไม่ นี่ผิงผิง แกดูนะ แกต้องดูดริมฝีปากล่างตรงนี้ด้วย แล้วอลิสก็ครอบริมฝีปากลงบนปากของพีทเลย สร้างความตกใจให้ทั้งพีทและฉัน ขนาดพีทดิ้นหนีก็ยังโดนอลิสบอกให้อยู่เฉยๆ เอ้ย ผมเป็นผู้ชายนะ ฉันรู้ก็ฉันสอนเพื่อนที่จูบห่วยอยู่อะเอาหน้าอยู่เฉยๆ ฉันไม่ได้รู้สึกอะไร เหมือนจูบโฮสนั่นแหละ อลิสเริ่มเถียงอีกแล้ว สอนอย่างนั้นเหรอครับ แล้วคุณผิงผิงจะเอาไปใช้กับใคร หลอกตาอังผมเหรอ เฮ้ย นี่ก็ไม่เคยยอมเขาเลย พี่กวาดสายตามองหนังสือการ์ตูนของตัวเองบนโต๊ะ แล้วคาดคั้นสายตามองที่อลิสที่รื้อของของเขาออกมาโดยไม่ได้รับอนุญาต แต่สิ่งที่ได้จากอลิสมีเพียงรอยยิ้มแห้งๆ แต่ฉันชอบนะ ดีกว่าดูหนังนะ ตรงที่พระเอกหลอกกระชากใจ ฉันพูดขึ้นมานิ่งๆ เป็นการทำลายความเงียบที่สองคนนั้นจ้องกันไปมา เอ้ย อย่าดุนักเลยได้ไหม นับวันแกยิ่งเหมือนปะปีฉัน เอ้ย พาผิงผิงไปสอนที่บ้านก็ได้นี่หว่า อลิสหันมาหาฉันก่อนจะจุ๊บเบาๆที่ปากของฉัน แต่ฉันไม่ได้ดิ้นหนีหรืออะไรนะ แต่ นี่แกเบี้ยนปะเนี่ย ก็ที่บ้านฉันพวกพี่ๆเขาก็สอนกันแบบนี้เป็นปกติอ่ะ แต่แกมันจูบห่วยอะนะ แล้วอลิสก็หันไปจุ๊บพีทต่อ เพื่อเป็นการแกล้งให้เขายิ้ม ยีนี่เป็นคนง้อคนที่แปลกมากเลย ผมไม่เล่นนะครับ การเรียนรู้จบแล้วพวกคุณมีเรียนบ่าย ไปเข้าคลาสได้แล้ว คุณเนี่ยมันลามกจริงๆเลย แล้วพีทก็กระซิบกระซาบอะไรบางอย่าง จนอลิสหน้าแดงไปเลย อ้อยคุยอะไรกันน่ะ มีอะไรทำไมต้องกระซิบ ฉันเองก็อยากรู้อะอลิสที่เสียอาการ เก็บของแล้วลากฉันออกจากห้องทันที อยากรู้ว่าเมื่อกี้เขาคุยอะไรกัน ฉันมองหน้าอลิสเพื่อขอให้เธอบอก ทำไมอะทำไมบอกอลิสได้แต่บอกฉันไม่ได้นะ อลิสบอกหน่อยได้ไหม ฉันก็อยากรู้นะ เฮ้ย มันบอกว่าช่วยพาคนอื่นที่เอาแต่มองออกไปหน่อยได้ไหม มันจะช่วยตัวเอง หมายถึงฉันเหรอ อ๋อ ฉันก็แค่อยากรู้อะ ก็แกมองมันจนตาจะถลนออกมาอยู่แล้ว ไปเรียนเถอะ ครั้งหน้าฉันจะมาเอาคืนมันแน่ โปรดติดตามตอนต่อไป ก็นะวัยวาวุ่น มีใครเคยเล่นกับเพื่อนผู้หญิงแบบนี้สมัยเรียนไหมคะ เอ๊ะ หรือที่เขียนออกมาแบบนี้อาจจะมีความเบี้ยนในใจลึกๆ ก็มีความเป็นไปได้ <laughs> สุดท้ายนี้แล้วถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งติ๊งๆเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ